สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผมตาวา Channel ที เอส เอ็กซ์ ทู นะครับ ก็อาจจะพูด แบบ ไม่ค่อยชัดหรือยังไงหน่อยก็ต้องขออภัยนะผมเจ็บเหงือกอยู่นะครับ ก็อาจจะพูดน้อยไปบ้างนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวความสามารถ combo ของเจ้าตัวที่เหี้ยมากๆที่ผมไปเล่นมาเชี่ยโคตรเกรียนนะครับแบบ มึงมีตัวนี้กับทีมดีๆแบบอย่างยูดิเรดูริยางนะครับ <laughs> ก็ถ้ามึงมีสองตัวนี้มึงก็ชนะได้ง่ายๆพอสมควรด้วยถ้าทีมมันรอบข้างดีพอสมควรนะ ก็ผมจะมารีวิวดาวินชีนะเป็นตัวที่เหี้ยมากนะครับ แบบเหี้ยเหี้ยนะทำไมผมถึง มันพูดแบบนี้คือมันเหี้ยจริงๆนะสำหรับดาวินชีและ skill แม่งแบบโคตรเหี้ยเลยอะครับ อืมผมก็ไปได้ลองเล่นดูก็ โหดชิบหายนะทุกคนแบบแบบมันแบบ มันแบบ combo ค่อนข้างจะโกงนะแบบขโมย Ranger ฝั่งตรงข้ามมาเป็นทีมตัวเองแล้วตีตุ้มตุ้มตุ้มเดี๋ยวเราจะพาไปดูในเกมกันเลยครับจัดไป นี่ครับผม ว่าดาวินชีแม่งโหดจริงทุกคนดูดิทุกคนเห็นปะเห็นทีมผมว่าแน่ๆนะครับทีมผมตอนแรกก็อาจจะสู้ไม่ได้นะตอนนี้ผมลงดาวินชีไปแล้วครับบอสเย่นะครับจังหวะนี้ดาวินชีก๊อปปี้ไปนะครับจังหวะนี้โอ้โหนะครับผมไปขโมยตัวละครทางด้านของโพไซดอนฝั่งตรงข้ามมานะครับโพไซดอนตัวกลับนะครับเห็นป้าเนี่ยทุกคนแม่งเกรียนจริงขโมยตัวละครฝั่งตรงข้ามอะครับนึกดูเอาเองละกัน เออแม่งเวอร์เวอร์จริงเวอร์จริงนะครับตอนนี้ฝั่งผมก็เริ่มจะโดน item นะครับก็โดน โดนพอสมควร บ้าขนาดผมเลเวลน้อยกว่าก็ทำเขาร่วงไปแดกมะม่วงได้นะครับดูนะแค่มึงมีดาวินชีตัวเดียวมึงก็เทพขึ้นแบบ หลายเท่าเลยอ่ะเออนี่นะตุ้มตุ้มตุ้มอ่ะเออ นี่นะทุกคนนี่นะโอ้จังหวะนี้นะครับผมก็ตอนแรกก็ว่าจะแพ้เขาแล้วนะครับแต่ว่าโชคดีที่ผมเออลง Ranger มาทันอยู่นะครับ คือต้องลงดาวินชีเยอะๆนะครับถ้าผมลงไปสิบสิบตัวรับรองว่าทีมเขาแทบไม่ได้ยืนอ่ะเออนะผมก็พยายามจะอัญเชิญดาวินชีอยู่ แต่เกียร์ผมอาจจะเรียกตัวละครช้าพอสมควรหรือเปล่านะครับทีมตรงข้ามก็เริ่มจะไม่ค่อยไหวกับผมละก็โดนผมสวนกลับเอาอย่างเดียวเลยนะผมก็สวนกลับเขาก็สวนกลับแลกหมัดกันไปกันมานะทุกคนนะ ก็ผมก็ตอนแรกคลิปนี้กูว่าจะพูดน้อยแล้วนะแต่ต้องมาพากเสียงไอ้เชี่ยนี่และก็ไปต่อนะครับจังหวะนี้โอ้โหโดนโดนเขาก็ค่อนข้างจะโหดอยู่นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเกียร์ของเขาท้ายคลิปนะครับ ถือว่าทีมนี้ค่อนข้างจะเวอร์นะทุกคนนะอ่า ผมลืมดูเกียร์เขาด้วยนี่เป็นทีมที่ผมเพิ่งชนะไปเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับแต่ตอนนั้นไม่ได้อัดคลิปไว้นะ บอกเลยว่าเพราะถ้าผมอัดผมมี lag เพราะผมกดรัวมากเลยนะครับทุกคนขนาดแค่ดูแค่นี้แม่งยังแอก lag เลยอ่ะเขาทุกคนเป็นไงแต่ผมผมสู้กับเขาตัวตัวเลย สู้กับเขาแบบมันจัดและตอนนี้ก็ชนะมาเดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์ของเขากันนะคะก็สำหรับคนนี้เนี่ยเป็นคนไทยนะครับชื่อว่าตัวใหม่ นะครับบอกเลยว่าคุณตัวใหม่เนี่ยโดนผมตบ ตบฟันหักตบยับอะครับอืมก็ตัวละครที่เขาใช้ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเป็นโพไซดอนนะเอ่อโพไซดอน level max นะครับก็ต้องขอโทษคุณตัวใหม่ด้วยนะครับที่ผมไปตบเขานะ ก็คือว่าผมอยากจะ test ความสามารถของโพไซดอนให้ดูนะต้องต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ ก็อืมก็จะมีปืนแชนลี่ปืน shotgun เขาใช้เป็นเออฝาแฝดพี่นะครับโทวะก็โดนผมตบนักร้องมีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นนะครับ แต่ว่า ดันมาพลาดท่ากับอ่า ขัดแป๊บ เออทุกคนผมลืมไปดูเกียร์นะ เกียร์เขาจะใช้เป็นเกียร์ฟรีซะส่วนใหญ่นะครับน่าจะเกียร์ฟรีนะตัดแป๊บ ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะเมื่อกี้เออเกิลแม่งโทรมาปั่นนะเขาก็ใช้เป็นเกียร์ทางด้านของเกียร์รองเท้าลีโอนาร์ดและก็เออมีเป็นเกียร์ฟรีหมดเลยรองเท้าลีโอนาร์ดก็ฟรีนะส่วนใหญ่เกียร์ฟรีหมดเลยนะของผมก็เกียร์ฟรีเช่นเดียวกันนะ ก็ทำให้ทีมผมเนี่ยได้ชัยชนะไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ดูจนจบมากครับแนะนำว่าใครมีให้ปั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye ครับ ใครที่สนใจเข้ากิลด์นะครับ สามารถเข้ากิลด์ผมได้นะครับ สมาชิกก็มีแค่ผมคนเดียวนะใครสนใจเข้ากิลด์ก็เข้ามาได้นะครับผมนะสำหรับกิลด์นะก็ เข้ามา มาตีบอสกิล raid อะไรกันได้นะ ก็นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับกิลด์ผมนะ ก็ชื่อกิลด์เป็นตะวันซีเฮดนะ รู้สึกเหมือนว่าจะอนุมัติอัตโนมัติสำหรับคลิปนี้ก็ bye ครับ